โอเคครับผมครับสวัสดีครับ สินค้าจากร้านพานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับผม วันนี้ก็มีสินค้าเข้ามาใหม่ นะครับผมเป็นรอก Limited Edition เลยนะครับผมเป็นรอก Zero BG นะครับผมแต่ชุดนี้จะเป็น Limited ก็คือมันเป็นสีทองนะครับผมจะเป็นสีทองด้วยเลยนะครับผมตัวนี้ก็จะมีเป็นเบอร์ 20 นะครับผม BG 20 นะครับผมและ BG 30 ที่เข้ามาก็คือจะเป็นใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมชุดนี้ นะครับผมชุดนี้แข็งแกร่งทนทานแน่นอนเพราะสไตล์ BG อยู่แล้วนะครับผมตัวนี้จะเป็นแขนเกลียวนะครับผมแขนเกลียวนะครับผมนะครับตัวนี้ก็แน่นอนเปลี่ยนซ้ายเป็นขวาได้นะครับผมเท่ากับ Zero เท่ากับตัวรอก BG ทั่วไปเลยนะครับผมตัวนี้ นะครับผมตัวนี้แน่นอนแกนต้องใหญ่ นะครับผมแกนต้องใหญ่จริงๆนะครับผม นะครับก็คือจะเป็นสไตล์ของ Zero BG เลยนะครับผม นะครับนี่แกนใหญ่จริงๆนะครับผมกิ๊กเสียงก็แบบใหม่ด้วยนะครับผมกิ๊กเสียงแบบใหม่ นะฮะเปลี่ยนซ้ายเป็นขวาได้นะครับผมปกติเลยนะครับผม นะครับตัวนี้ก็จะมีทั้งเบอร์ 20 และ 30 นะครับ 30 นี่ผมว่า แกนจะใหญ่กว่าอีกนะครับผม นะฮะชุดที่แล้วมันมี 20 กับ 30 สีดำนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น 30 นะครับนี่แกนยังใหญ่เลยนะครับผม นะครับผมใหญ่จริงๆเลยนะครับผมนี่ นะครับผมเข้ามา2เบอร์ นะครับผมแต่จริงๆก็15ก็มาแล้วนะครับผม15สีทองก็เข้ามาแล้ว นะครับผมตัวนี้นะครับผมการจูสายนะครับผมขอดูการจูสายหน่อย20 ปอนด์นี่นะครับผม20 ปอนด์นะครับผมอยู่ที่125 เมตรนะครับผม เหลือๆนะครับผมรอบ 4.9 นะฮะลูกปืน5+1นะครับผมเบรกเป็นคาร์บอนนะครับผม น้ำหนักประมาณ5ขีดนะครับผมน้ำหนักประมาณ5ขีด495 กรัมนะครับผมก็ประมาณ5ขีดเลยนะครับประมาณครึ่งกิโลนะครับผม ค่อนข้างหนักแต่เน้นตกปลาใหญ่นะครับผมเราจะเน้นตกปลาใหญ่ตกปลาทะเลได้ นะครับผม ส่วนเบอร์30นะครับผมเบอร์30นะครับรอบ 4.9 ลูกปืน5+1 เท่ากันนะครับผม การจุสาย25 ปอนด์นะฮะได้140 เมตรนะครับผม นะครับเบรกคาร์บอนเหมือนกัน รอกหนัก510 กรัมก็คือประมาณ ครึ่งกิโลนิดนิดเดียวเองนะครับผม นะครับผมส่วนราคาชุดนี้จะขอจัดโปรก่อนเลยนะครับผมชุดนี้นะครับผม นะครับ เบอร์20นะครับผมเบอร์20 1,100นะครับผม 1,100 บาท 1,100 บาทพอเลยนะครับส่งฟรีเลยทั้งจะโอนก็ได้ปลายทางก็ได้นะครับผม นะครับบริษัทจะอยู่ที่ประมาณ 1,400 กว่านะครับผม นะครับผม ส่วนเบอร์30 1,150 ส่งฟรีเหมือนกันเลยนะครับผมจะโอนก็ได้จะปลายทางก็ได้นะครับ แต่เอ๊ะลูกค้าทำไมถึงจำได้นะครับผม เท่ากับสีดำเลย นะครับผม Zero BG จะมีสีดำด้วยราคาเท่ากันเลยนะครับผม เอาไปเท่ากันเลยก็ได้นะครับส่งฟรีอะไรเหมือนกันหมดเลยนะครับส่วนจริงๆสีดำจะต้องบวกไปอีก50 บาท แต่ชุดนี้จัดโปรไปเลยนะครับผมจัดโปรกันไปเลยส่งฟรีกันไปเลยนะครับตามราคาที่แจ้งกันไปเลย นะครับ ตัวใหญ่นะครับผมตัวนี้ก็คือไว้เฝ้ายี่สกใหญ่เลยนะครับผม นะครับเนี่ยนะครับผมดูขนาด spool ก็ได้นะครับผมก็คือ spool ใหญ่และลึกนะครับผมนะครับ เน้นเฝ้าปลาใหญ่เลยนะครับผมลงทะเลได้ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวน้ำเค็มเลยนะครับผม นะครับผมฝาเบรกไม่ตกน้ำเหมือนรุ่นเก่านะครับผม นะครับแขนเกลียวด้วยไม่สายด้วยนะครับผมชุดนี้จะไม่สายด้วย นะครับผมจะหมุนไม่สายเหมือนพวกรอก BG ไดว่า BG แท้ๆนะครับผม นะครับผมตัวนี้เขาปรับปรุงมาใหม่แล้วนะครับผมแข็งแกร่งทนทานแน่นอนเลยนะครับผม ลงทะเลได้แบบสบายๆเลยนะครับผมไม่ต้องกลัวพังเลยนะครับผมแขนกว้านก็ขนาดใหญ่อะไรจริงๆเลยนะครับผม สินค้ามีแค่100 กว่าตัวนะครับผมได้มาแค่100 กว่าตัวเองแบ่งๆกันขายนะครับผม นะครับสินค้าจากร้านพานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับผม ลูกค้านะครับผมตอนหลังๆนี่ผมจะไปลงในคลิปรีวิวเยอะเลยนะครับผมก็คือ ในพวกในสั้นๆนะครับผมเป็นแบบเป็นขนาดเป็นแนวตั้งนะครับผมลองดูแล้วกันนะครับผมตอนนี้แทบจะลงทุกวันแล้วใน YouTube นะครับผมสินค้าติดตามได้ในนั้นได้เลยนะครับลองดูนะครับสินค้าในร้าน นะครับผมก็อะไรมาจะรีบลงไปเรื่อยๆนะครับผมนะครับ โอเคครับผมครับสวัสดีครับ